วันนี้ดีใจมากๆได้มากินร้านป้าติ๋มตักแกงที่บางลำพูค่ะ ป้าติ๋มตัวจริงเสียงจริงน่ารักมาก เมนูวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ก็หมดหลายอย่างเหมือนกัน สั่งกุ้งกระเทียมเป็นกับข้าว 2 ตัวตัวละ 90 ปลาหมึก 2 ตัวตัวละ 90 เหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นข้าวราดแกง 4 อย่างแค่ 120 ค่ะ จานนี้ถูกมาก 80 มีปูด้วย จะบอกว่าเขาให้เยอะมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็ไม่แพงเลย วัตถุดิบทุกอย่างดูสดแล้วก็คุณภาพมาก ตักทุกอย่างเยอะหมดเลยอ่ะ กินเกือบไม่หมด อันนี้เป็นเนื้อค่ะ ทีเด็ดคือป้าติ๋มตักให้ เห็นไหมเห็นไหมข้าวเยอะมากจนกินไม่หมดเลยค่ะ อันนี้ห่อกลับบ้าน ช่วงนี้ป้าติ๋มย้ายร้านมาอยู่ในซอยมัสยิดแล้วนะคะ เพราะว่าไปผ่าเข่ามา ป้าติ๋มตัวจริงน่ารักแล้วก็สุภาพมากๆ พูดเพราะกับลูกค้าทุกคนเลยค่ะ ประทับใจในการบริการลูกค้าของป้าติ๋ม ให้ของดีแล้วก็จริงใจกับลูกค้า เพิ่งผ่าเข่ามาเดินไม่ค่อยไหว แต่ป้าติ๋มก็ยังออกมาบริการทุกคนเลยค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ป้าติ๋มน่ารักและใจดีมาก
เออร้อน
ข้าวด้วยร้อน
เราเวียนหัว
เวียนหัวต้องรักษาสุขภาพ
ใช่
มีคนคิดถึงทั่วประเทศ ดีใจไหม
ไม่ได้เรื่องเลยนะ แก่แล้วไม่ได้เรื่อง
เราหมายถึงว่าร่างกายอย่างนี้เหรอคะ
ร่างกายไปผ่าเข่าเที่ยวนี้ไม่ไหว
เสียตังค์แพงไหมคะผ่าเข่า
ไม่แพงไม่แพงใช้บัตร30
โรงพยาบาลอะไรคะ
ก็เสีย 10,000 กว่าบาทโรงพยาบาลวชิระ
โอ้โหโรงพยาบาล
ดูแลอะไรดีแต่ตอนนี้ว่า ข้างนี้มันไอ้นั่นมาก
มันไม่เท่ากันแล้วเนาะมันเหมือนเก้าอี้โยกอะนะ
ใช่ ใช่แล้วมันเหมือนมันฝุ่นนะแล้วก็พวกฝุ่นก็ทำอะไร
หมอดูแลดีอยู่แล้วล่ะเราเป็นซุปเปอร์สตาร์เรา
ยอดเลยยอดหมอยอดเลยหมอดีมาก